สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมรชตมูลทรัพย์นำทุกท่านมาที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับที่นี่มีไร่สับปะรดซึ่งถือว่าเป็นสับปะรดที่มีชื่อของจังหวัดนครพนมครับเป็นสับปะรดที่ทางจังหวัดนั้นขึ้นทะเบียน จี ไอ แล้วนะครับถือว่าเป็นสับปะรดที่อยู่ในภูมิภาคนี้อยู่ในท้องถิ่นนี้แล้วมีอัตลักษณ์เฉพาะนะครับมีความอร่อยความหวานความกรอบเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองนะครับ
หวานฉ่ำ
หวานฉ่ำเนาะ
ไม่กัดลิ้น
อ่าวันนี้ผมพาทุกท่านมาพบมาเจอกับ
ลำเพยจันทขิมค่ะ
พี่ลำเพยนะครับที่เป็นเจ้าของไร่สับปะรดอยู่ที่นี่นะครับพี่ลำเพยอยู่ที่นี่กี่ปีนะครับ
ค่ะค่ะ ยี่สิบ
ประมาณยี่สิบปีแล้วเนาะอ่าต้น
ยี่สิบปีค่ะแต่ทำสับปะรดนี่ประมาณสิบหกปี
ประมาณสิบหกปีอ่าแปลงนี้เป็นแปลงที่มีลูกละอ่ามีลูกแล้วอ่าลูกนี้เป็นลูกโตขึ้นมาละ
ที่ โตโตขึ้นมาหน่อย
อ่าโตขึ้นมาหน่อยตัวนี้อีกสักกี่วันถึงจะเก็บ
ประมาณอีกสองเดือน
ประมาณอีกสองเดือนที่จะเก็บเนาะซึ่งปกติพี่ลำเพยก็จะฉีดปุ๋ยอะไรของตัวเองไปละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าวันนี้เราจะเอา SAPP SPARK ของเรานะครับมาฉีดซ้ำอีกทีหนึ่ง เพื่อลองดูว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไงความหวานความกรอบจะเป็นยังไงอ่าอันนี้คืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวลองดูตรงนั้นก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นะครับรุ่นนี้จะถือว่าเป็นรุ่นที่พี่ลำเพยยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะครับยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยเพราะว่าเพิ่งเป็นลูกเล็กๆนะครับเราฉีด
ใช่ค่ะ
SAPP SPARK ลงไป
ใช่ค่ะ
ฉีดลงไปแล้วจะดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนับจากนี้
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ฉีดประมาณสิบแปลง
อ่าครับแปลงแปลงฉีดแปลงแถวนี้เนาะ
ของของท่าน ใช่ค่ะ
ประมาณสิบแถวแล้วก็มีอีกโซนหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นเนาะโซนหนึ่งฝั่งโน้นเนี่ยเป็นโซนที่เรายังไม่ได้ฉีดอ่าของของ
ยังไม่ได้ฉีด
SAPP SPARK ของเรา
ค่ะ
เราจะดูว่าหลังจากที่เราใช้ในสามแบบนี้แล้วเนี่ยพอลูกออกมาเต็มที่แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
จะหวานความหวานความกรอบแตกต่างกันแค่ไหนยังไงนะครับก็จะมาพิสูจน์กันนะครับ
ใช่ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ลำเพยก็จะไปฉีดในแปลงเหล่านี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเอาละครับเราได้ทดสอบทดลองไปแล้วนะครับมีสามส่วนนะครับแปลงที่พี่ลำเพยมีสับปะรดที่ลูกโตแล้วนะครับได้มีการฉีด ปุ๋ยหวานของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราฉีด SAPP SPARK ของเราซ้ำลงไปอีกนะครับและมีลูกเล็กๆนะครับที่ยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะครับก็คือฉีดเฉพาะ SAPP SPARK ของเราลงไปนะครับและมีอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ฝั่งฝั่งด้านโน้นนะครับที่ไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะครับไม่ได้ฉีดอะไรเลยจะเทียบกันระหว่างสามส่วนนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับพี่ลำเพยประมาณกี่วันนะครับที่เราจะเห็นลูกตัวนี้โตเต็มที่
ค่ะ ต้นนี้ต้นนี้รู้สึกว่าอีกจากสามเดือนสามเดือนจะได้ขาย
อีกสามเดือนเนาะอืมอีกสามเดือนอืมก็เดี๋ยวจะได้มามาเยี่ยมอีกทีหนึ่ง
สามเดือน ใช่ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับได้เยี่ยมอีกทีหนึ่งแล้วจะดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ลำเพยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ได้ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณหัวหน้าค่ะ